ครับ
กินไก่ย่างไหม
ไม่กิน
กินกวางย่างไหม
ไม่กิน เดี๋ยวตัดภาพตอนกินเสร็จ
เต่าย่าง
ให้ไปมันทำไม
ทุกคนเราโดนนกรุม พ่อ
ฟังเดีย
พ่อหน้าตาเหมือนพ่อเลยเนี่ย
ฟังเดีย อยากกูไง
โอ้ยผักบุ้งบำรุงสายตา
แม่ เนี่ยหน้าตาเหมือนพ่อเลย มาทุกคน เลยทุกคน
เร็ว
ไม่จะ
เฮ้ย
น่าจะให้มันกิน
เขาคุยกันแล้วยังไม่ยิ้มอ่ะ เออยังไม่ยิ้มให้ทางสิ
ซารีมกินไปแล้วช่างมันเถอะ
ให้มันทางเนี่ยมันจะได้กินง่ายๆเออ
เซริกาบัมมัมมัมมัม
เฮ้ยกินอย่าง
แล้วตัวอื่
ยังไม่อิ่มอีกเหรอโอ้หมดแล้วนะ
นไม่กินเหรอ
พักหมดแล้ว
แล้วตัวอื่นไม่กินเหรอ
ท่ามตะโกนท่ามเลยเฮ้ยไม่กินกันเลย อันนี้ไม่กินแล้วงับเคี้ยวงับงับงับอยู่เนี่ยหมดแล้วเนี่ย
อ้าอย่ามาจับหนูนะน้องมึง
หมดแล้ว
แม่ พ่อพาหนูไปดูจระเข้หน่อย แม่ แม่หนูอยากไปดูจระเข้อะ
แม่ตัวอะไรมันกินข้าวโพด
พ่อพาหนูมาดูจระเข้หน่อย
แม่เอา
อ๋อตัวเล็กอะน่ารักเนี่ย
แม่เอาข้าวโพดหนูมา
จิ๋วหนูอยากให้มาของหนูหมดแล้ว ได้ปะ
แม่ขอ
ไอตัวจิ๋ว
ข้าวโพด
ข้าวโพดมันไม่กินไอตัวเล็กมีตัวเล็กอะ
อ้าวมันแย่งกัน
อะไรกินข้าวโพดได้อ่ะ
โอ้ยดูเพชรไปดูบ้านในเปาเขาได้เพชร
แม่ตัวอะไรกิน
แม่หนูอยากไปนี่อยากไปดูจระเข้
หนูอยากไปดูแมวน้ำมากกว่า
มันไม่มีแมวน้ำมัน
ไม่มีมีแต่มี
มีที่พี่บอกไง
แมวน้ำหรือตัวอะไรวะ
พี่นี่ไงน้ำแมวน้ำอยู่ในเนี้ย
แมวน้ำจริงๆมีแมวน้ำอ่ะ แม่ มีแมวน้ำไหม
ตรงนี้มันจะมีแมวน้ำได้ไง
มีหนูเคยเห็น
พี่เคยพาหนูชวนไปดู
ใช่ไหมแม่มีแมวน้ำใช่ปะ
นู่นฝั่งนู้นมีแมวน้ำ
ไม่เคยเห็นแล้วแมวน้ำ
ไม่เหมือนหรอกไป
แม่ถ่ายรูปให้หนูหน่อยได้ปะ
อะไร
ถ่ายรูปให้หน่อยได้ไหม
เอาไปดู
ไม่ใช่ถ่ายเครื่อง
ยัดเข้าไป เป็นลูกปืน
ก็ตั้งหากกินปู
อ้าว
ทำไมต้องเคี้ยว
Bye let's go
ไปฝั่ง
มาสวนสัตว์น่ารักมากเลย อยากไปดู
ชะนีได้ไงเพื่อนอะชะนีอะ
หนูอยากไปดูกิ้งก่าหนูไปดูกิ้งก่าน่ะ
พี่ชายอยู่ไหน
นั่นน่ะ กิ้งก่า พ่อ พ่อพ่อ
พ่อไปดูนี่ไป แม่ไปดูนี่ดิ
สวัสดี
ไก่ยางห้าดาว
ไปมันนายมาขึ้นด้วย
นี่ก็ไก่ยางห้าดาว
ไก่เหรอ
เออ
เห็นเป็นนกหรือไง
ดูเต่าดีกว่า ทุกคนเห็นเต่าไหมเดี๋ยวเราซูมให้ นั่นเห็นไหมตัวนั้นน่ะน่ารักมาก ทุกคนเรายังไม่ได้บอกเลยนะว่าเรามานี่ทำไม เรามาสวนสนามจันทร์นะทุกคนมารีวิว ของเล่น เวลาเล่น
ถือให้แม่ไม่ได้หรอกแม่ต้องเป็นคนให้เดี๋ยวมือมันจะปกเอา
มัน ดูของ อ้าวว้าว
โอเคแล้วมาเอาที่ยื่นมือมา เอาไม่เอาล่ะ
นี่ช่องนี้
มันจะเอาช่องนี้
เจ้าช่องนี้มัน
ไม่เอา
ข้าวโพดไม่กิน
เฮ้ยแม่
กูขับว่า
แล้วมึงยื่นมือมาทำไม
เรากินข้าวโพด เรากินข้าวโพด
ไม่เอาเลย
แม่หนูไปดู
ช่องบนช่องบน
alligator นะ ทุกคนแล้วหาจระเข้ไม่เจอ เดี๋ยวพี่ให้ไปดูฝั่งนู้นดีกว่า เพราะจระ แม่ แม่ ที่จระเข้ทุกคนจระเข้
ยายบายยายเดินมาแล้ว เร็วเดี๋ยวค่อยเดินมา
เห็นไหมทุกคนจระเข้ ว้าฮ่าทุกคน เจอจระเข้ด้วย เห็นมันปะ ให้ดูให้ดู คน มัน ตัวใหญ่มากเดี๋ยวเราไปหายายกันนะ Let's go
เนี่ยข้าวโพด
Check check ก็รัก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 ก็ check เลย check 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 ก็รักก็ รักก็รักก็รักขออนุญาตแม่ไปดูกิ้งก่าแล้วครับ พ่อไปดูกิ้งก่ากัน
นั่นไงกิ้งก่ากิ้งก่าสุสุรัน
มันไม่มีน้ำ
กิ้งก่าสุสุรันไง
มีด้วยเหรอกิ้งก่าสุดๆเลย
นี่
ทุกคนทุกคน
กิ้งก่าอยู่นี่
ไหน
นี่ฝั่งนี้กิ้งก่า
ไม่เจอทุกคน ทุกคนเห็นปะเห็นปะพี่ไม่เจอเลยคิวมานี่มา
กิ้งก่า
แล้วอยากไปดูแมวน้ำเอ้ยอันนี้ตัวอะไรอะคิวตัวอะไร ไก่เหรอ
มันไก่ขน
น่ารัก โอ้ยทุกคน
มันเรียกว่าไก่ขน นี่ไปดูแมวน้ำกันไหมนะ
ทุกคนเห็นชัดไหม
พี่ไปดูแมวน้ำกัน
ไป
เฮ้ย ขี้อ้วน
อุ้ยสวยว่ะทุกคน คือต้องลองมากันนะที่นครปฐมสนามจันทร์ คนมานี่นี่นี่ มาหาแมวน้ำ นาคมัน น้องชื่อนาคทุกคน เจอแล้วนี่เห็นไหมเห็นไหม
ไหน
น่ารัก เดี๋ยวซูมเดี๋ยวซูม
พี่มันดูตรงนี้หน่อย
น่ารักมาก แมวน้ำ
ไอ้แม่นางวะ
แมวน้ำน่ารักมาก
โอ้ มันนอนเด็ก
คน
พี่ได้รังมันมีไหมนะ
น่ารักมาก
อี
Go let's go
เป็นนาคอะไรอ่ะ
เขาเที่ยงนะวัดตัวนาค
หนูนึกว่ามันชื่อนาค
มันเป็นแมวน้ำ
หนูนึกมันเป็นแมวน้ำอ่ะ กินเหม็นนะ เจ๊กเจ๊กโกรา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 จิกุย
ผมกำลังดูจระเข้อยู่
รู้เลย ไม่รู้เลยนุชไม่รู้เลย
ถ่ายก่อน
นุชจะไปถ่ายอะไรเราอ่ะ
พี่
ไม่
ไอ้ตัวอะไรน้อยอยู่ตรงนั้นอะ
เราจะอยู่เฉยๆเนาะ
พี่ ตัวอะไรน้อยอยู่ตรงนั้นอะไปหาเพื่อนมาแล้ว
โอ้ ไม่ไหวแล้วมันลุมเออ
พี่ตัวสีน้ำตาล
มันน่ารัก
นะ นี่ไงหน้าดู
ย่า มาจับอุ้ยพ่อนกยุงสวย หน้ามนหน้ามนหน้ามน
ยุงแอด
ไหนเพื่อนพ่อ
มันเป็นบอก
ดูอยู่
พี่ลองตกน้ำนะ
น้ำลึกนะ
ไปแน่หมดวะ
ปลาเหรอ
ตัวเงินตัวทอง รู้จักปะ
รู้จัก
เออนั่นแหละถ้าไม่เจอสักตัวเลยนะไปแน่หมดวะ
ไม่รู้ เขาเลี้ยงด้วยเหรอ
เฮ้ยฮัลโหล มันไม่เลี้ยงหรอกมันอยู่เอง
มันคืออะไรอ่ะ มันอุดอุดเหรอ ไอ้นี่คางคก
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ตัวผู้ตัวเมีย
พี่มีอ่างตกอยู่ในนี้
แม่ดูมันดิ
ฝนตกอ่ะ ฮะ นี่ไงข้ามมันต้อง
น่ารัก เจลามินแล้วทุกคน
ไปดูปลาขาว
ระวังนะไอคิวอย่าอยู่ไกลๆนี่ไงทุกคน
พี่เรือขึ้นตกขาแล้ว
เม่นตัวใหญ่มาก น่ารัก
แม่อยากไปดูปลาขาวบ้า
ฉันจะไปขอเลย เดี๋ยวไว้จบไปแค่นี้ก่อนนะเพราะแบตจะหมดแล้ว นี่เดี๋ยวให้ดูรอบๆเดี๋ยวเรามารีวิวใหม่นะ